ครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ มื้อนี้สิมาชี้แจงนะครับ อัปเดตมีด แล้วก็ชี้แจงเรื่องมีน้าๆหลายคนนะครับ ถามเข้ามาว่านะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้สิมาชี้แจงนะครับ เรื่องราคาเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีงานประกบอยู่สี่เล่มนะครับ งานประกบอยู่สี่เล่มนะครับ เป็น เดี๋ยวอธิบายตัวมีดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็คือผมไม่ได้ติดเบอร์ไว้ ก็ให้เรียงตามนี้นะครับ คือเล่มที่ 1 นะครับ เล่มที่ 1 นี้เป็น 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้วผมวัดไว้แล้วนะครับ เป็น 10 นิ้ว ตัวนี้เป็นคราบน้ำมันนะครับ ผมทาน้ำมันไว้นะครับ เป็นคราบน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็น 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว ด้ามประกบนะครับ เป็น 10 นิ้ว ด้ามประกบ ท้องมีดตรงนี้นะครับ ท้องมีด 2.2 2.3 นิ้วนะครับ สัน 6 มิลนะครับ ยาว 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว เป็นด้ามประกบนะครับ ด้ามประกบ ยึดหมุด ทำรูร้อยเชือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูนะครับ 10 นิ้ว อันนี้คือเล่มที่ 1 นะครับ ให้น้าๆจำแบบนี้นะครับ เล่มที่ 1 เล่มที่ 2 นะครับ ขัดครึ่งใบ อันนี้ก็เป็นคราบน้ำมันนะครับ เป็นคราบน้ำมันครับ แต่ว่าฝนมัน บ้านผมฝนตกอีกแล้วครับ พายุเข้าครับบ้านผม อันนี้ก็ 10 นิ้วครับ สัน 6 มิล ด้ามประกบ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ มีไม้พยุง ไม้พยุงครับ 10 นิ้ว ท้อง 2.2 เหมือนกันนะครับ ท้องครับ ไม้พยุง ตัวนี้เจาะรูตรงนี้นะ ตรงด้ามมีดตรงนี้ ไม้พยุง เล่มที่ 3 ตามนี้นะครับ ให้เรียงตามนี้นะครับ 1 2 เล่มที่ 3 ครับ 10 นิ้วเหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นไม้ประดู่ ประดู่ ตัวนี้เป็นพยุงนะครับ ไม้พยุงสองด้ามนะครับ 10 นิ้ว สัน 6 มิลครับ 10 นิ้ว สัน 6 มิล ท้อง 2.2 เท่ากันนะครับ ด้ามประกบ อันนี้คือเล่มที่ 3 นะครับ เล่มที่ 4 ตัวนี้ 11 นิ้วนะครับ ท้องที่ใหญ่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ใหญ่สุด แล้วก็ไล่ลงไป ตัวนี้สันใหญ่ สันตัวนี้สัน 7 มิลนะครับ ครับ 11 นิ้วครับ มีเล่มเดียว ด้ามประกบทั้งหมดนะครับ อันนี้เจาะรูนะครับตัวนี้เจาะรู นะครับตัวนี้ทำเบ้าขึ้นไป เพื่อความสวยงาม มีอยู่4เล่มครับ ก็ นะครับ890 บาท เก็บเงินปลายทางครับ ทั้งเนี่ยเล่มละ890 บาท เก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้าท่านไหนจะโอน ก็ลดพิเศษกันไปครับแต่ท่านไหนไม่พร้อมโอนก็เก็บเงินปลายทางได้890 บาทครับ ด้ามประกบนะครับด้ามประกบ มีอยู่4เล่ม นะครับ วันนี้ฝนตก พายุเข้าครับบ้านผมครับ ครับเขาก็ล่มแช่น้ำหมดแล้วครับ ครับ ครับพอได้ค่ากับเขาครับขามีดไปครับ ครับมีอยู่4เล่มนะครับเด้อ ครับฝากด้านหน้านะครับที่กดติดตามช่องนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ผมอยากให้นาน่านะครับที่ติดตามผมนะครับ คืออยากให้โทรเข้ามาสอบถามโดย ตรงๆเลยนะครับเพราะว่า ผมให้เบอร์โทรไปแล้วครับนี่เบอร์โทรผมโทรเข้ามาสอบถามนะครับคือถ้านาน่าไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube เนี่ยผมบ่ได้เข้าไปอ่านนะครับ ผมบ่ได้เข้าไปตอบนะครับ ต้องขอโทษนะครับต้องขอโทษได้หลายนะครับเพราะว่า ผมเองก็เฮ็ดงานไปนำนะครับมีงานประจำอยู่นะครับ บ่ได้มีเวลาเข้าไปตอบนะครับให้นาน่าโทรเข้ามาถามโดยตรงเลยนะครับ ให้แค่โทรเข้ามาถามเลยนะครับจะได้ตอบกันไปเลยว่าอันไหนที่ยังมีอยู่นะครับไหนที่ส่งได้นะครับ ก็ฝากหน่อยแล้วกันครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะครับเขาบอกว่า ให้ทำคลิปลง YouTube แล้วเราจะได้ตังค์จาก YouTube ผมก็ไม่เห็นว่าจะได้ยังไงนะครับ หรือถ้าได้แล้วจะเอาตังค์ยังไง ครับก็ไม่รู้ครับผมก็ เลยลงเนี่ยลงอัดคลิปแล้วก็ลงไป ก็เผื่อวันไหนวันหนึ่งมาตกงานมาอาจจะได้ทำเป็นยูทูบเบอร์กับเขาบ้างนะครับก็ลองดูครับ ครับก็แล้วก็ขอบคุณนะทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ก็ ตอนนี้ให้ช่างเขาทำงานประกบอยู่6เล่มนะครับแต่ยังไม่เสร็จ มีงานประกบอยู่6เล่มนะครับที่สั่งไว้ แต่ว่า เขานัดวันอาทิตย์นี้แหละฮะไม่รู้ว่าวันไหน ครับเราจะมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มีแค่นี้ครับก็เรียงตามนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้ทำเบอร์ไว้ก็คือ1นะครับเล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4นะครับ890 บาทเก็บเงินปลายทาง นะครับถ้าหน้าท่านใดสิโอนนะครับเดี๋ยวผมก็ลดราคากันไปอีกนะครับ ยอดโอนนะครับยอดเก็บเงินก็คือเก็บเงินปลายทางคือ890 บาทตามนี้นะครับ ส่งถึงบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับถ้าท่านใด บ่พร้อมโอนหรือท่านใดคิดว่าแบบ มันบ่ปลอดภัยอย่างซี้นะครับ คือบางท่านนะบางท่านก็ กลัวฮะกลัวโดนหลอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราเก็บเงินปลายทางให้ได้ นะครับคือถ้าเขาจะหลอกนะครับ เก็บเงินปลายทางก็โดนอยู่ดีนะครับ เก็บเงินปลายทางเขาเอาก้อนหินยัดให้นั้นยัดให้น้าเข้าไปนะครับ น้าจ่ายเงินค่าก้อนหินไปนะครับ มีนะครับบอกข่าวเยอะแยะนะครับ เก็บเงินปลายทางก็โดนโกงได้นะครับ ก็890 บาทครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านจ่ายตังค์หน้าบ้าน นะท่านใดโอน ก็ ลดกันไปอีกนะครับผมลดให้พิเศษแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ